วันชัยอ๋อคุณวันชัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับผมมานา สตอรี่ครับผมวันนี้เป็นบรรยากาศอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดถ้ำภูผาปองนะครับ มาไว้ที่ลานพญานาคของลุงพลนะฮะตอนนี้อัญเชิญมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พระก็อยู่บนฐานนะครับ ตั้งไว้บนฐานนะ
ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วง
สง่าสวยงามนะครับ
ยังไงผมก็พอมีแรงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับคุณอะไรก็ไม่รู้เรียกคุณบีก็แล้วกันนะครับภาษาไทยไม่แข็งแรงครับก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงก็คุณสามสามก็แล้วกันเนาะพี่ดำ
โทษที
เอาน้ำใส่ให้เต็มโอ่งหน่อยจ้ะจะได้เจริญรุ่งเรืองให้เต็มตลอดเด้อจ้าเดี๋ยวจัดไปนะครับ จัดไปเดี๋ยวจัดให้ตอนแรงนี้เลยครับ เต็มโอ่งทั้งสองอันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ลุงจัดที่จัดทางให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคนะครับ
สัญญาณ ตัวนี้มันจะอับสัญญาณ สัญญาณจะอ่อนถ้าจุดเนี้ย
จะใส่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคนะครับคำตอบนี้จัดไปนะครับ ครับอะไรครับคุณเซ็งคุณเซ็งอะไร UN มาเก๊าค่ะ กดให้แล้วครับโอ้ยดีใจมากเลยนะครับ โอ้ยปวดกระดองใจจังเลยครับ ขอบคุณมากครับอ๋อว่ายังไงครับคุณยองยอง
ตอนนี้ก็น็อตมายึดให้แน่นนะครับ ให้ฐานพระแน่นนะฮะ
อะไรครับ
ว่าลมพัดจะได้ไม่โคลงเคลงนะฮะ
ขออนุญาตนะครับพี่ครับอาจัดให้เต็มๆนะครับ ทะเบียนรถลุง ชอบใช่ไหมครับ จะซื้อเลขฮานอยหรือว่าอะไรครับเนี่ย เอาไปเลยครับหัวฮานอยครับ โอเคไหมครับ 9620 ข้างหน้าก็7นะครับ โอเคนะครับ หมดเวลาครับ หมดเวลาไม่มีต่อนะครับ
คนอื่นไม่ต้องอ่านฟังบักดำคนเดียว
เสียง 8 หลอดนะฮะ เสียงไม่ 8 หลอดครับ เสียง 20 หลอดแล้วตอนนี้ช่างดำนะฮะ
ก็อีดีดังทุกคน
โอ้
เสียง
เอาเงียบเงียบดีกว่านะครับ โอ้ไม่ได้แล้วมันเจ็บแล้วครับ แน่นอกเลยนะครับ
แน่นอกเลย
ก็ขอโทษงั้นผมงดเสียงดีกว่านะครับยังไงก็ต้องเห็นใจเห็นใจผมบ้าง
ที่
ไฟใช้ไม่ได้ดิ
มอลงก็ใช้ไม่ได้เลย
ไฟใช้ไม่ได้
อ้าว
มันอ่อนตั้งแต่เมื่อคืนฝนตกฝนตกมามันก็เลยอ่อนเลยอยู่เฮือนยังอ่อนเลยเมื่อคืน
ยังขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เขาหน้าจอ
ตอนนี้ อนักข่าวช่อง34อยู่วัดด่านกวินครับนักข่าว 34อยู่วัดด่านกวินครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับสายบุญครับ ครับผมฮะอย่าเขมวเยอะฮะ
ที่ราย
เจ็บครับผม
ไปทางโน้นดีกว่า
งานสถานการณ์
ได้จังหวะยังไง
ตะวันก็ขอบคุณมากนะครับคุณ
ตึกตึก
พัฒภานะครับ
ช่างดำ
ครับสวัสดีครับคุณพัดลม
อ๋อมันเป็น character
เรียนถังนะครับ
character ใคร character มัน
จะอะไรนะครับจะเดี๋ยว
ใครมันทำช่างดำก็ไม่รู้ช่าง
อย่าเพิ่งพิมพ์มาครับผมไม่ทันนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับได้กันทุกคนครับ
อ่านผิดนะทะเบียน9602
ก็อันนี้คือบรรยากาศเนาะ
จะทำตาดีแล้ว
นะครับ
ยังอ่านผิดอีกโอ้
เรา ก็ถ่ายให้คุณได้ชมกันนะครับ
ต้องขอโทษนะครับตัวหนังสือมันเล็กครับ
คือเราก็เรื่องแป๊บ
เล็กกว่าที่เมื่อวานด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณเซ ยูเอ็นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับคุณ วรณภาลุงจิมมี่ตอนนี้ เพราะลุงจิมมี่ก็โอ้เดี๋ยวผมขอ สกูถอยหลังไปหน้าบ้านก่อน รู้สึกว่าน่าจะหิวข้าวแล้วนะครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ ขออนุญาตนะครับพี่มานาไปก่อนนะครับ
ครับผม ฮะครับผมครับ
มีแต่คนชอบผม มีแต่คนชอบผมเลย
ตอนนี้ก็
อีก300 299ไลค์ ไม่ถึงนะ สองคน ร้อนไหมเช้านี้ ร้อนค่ะร้อน อากาศเช้านี้อากาศร้อนๆเหมือนกันอ้าว
ลง พระองค์นี้มีเซียนพระมาขอเช่าจากพระอาจารย์แจ๋วแล้ว แต่ท่านพระอาจารย์ไม่ให้ ระวังโดนขโมย
อะไรนะ
มีเซียนพระมาขอเช่าจากพระอาจารย์แจ๋วแต่พระอาจารย์ไม่ให้
ระวังโดนขโมย
ระวังโดนขโมย
แล้วก็ต้องทำอะไรครอบแล้วนะคะลุง
ต้องมีอะไรครอบแล้วล่ะ
ต้องมีอะไรครอบแล้วล่ะ
ไม่มีใครมาแล้ว ไม่มีใครมา
โอ้นะคะแสดงว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะพระอาจารย์
อ่านว่าพระพุทธพระละนาคา
โอ้มีคน
ชื่อยาวนะฮะชื่อยาว
มีคนรู้จริง
ตัวขาวที่หัวแหลม
เอาแม่คนรู้ว่าวันนั้นหาเราไม่เจอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอจบคลิปที่ไว้ก่อนครับ กับช่องน้อยๆครับ มานา สตอรี่ครับสวัสดีครับ